สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรับชมเจ้า Ferrari F430 นะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถในฝันของผู้ชายหลาย ๆ คนเลยนะเพื่อนนี่เลย นี่เป็นไง รวมถึงตัวผมด้วยนะ อยากได้มากเจ้า Ferrari F430 คันนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูนะว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง บอกก่อนว่าคันนี้เป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะที่เป็นของ Novitec นะเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น Body Part Novitec รวมไปถึงท่อ Novitec ด้วยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้มีสเปคและออปชันอะไรบ้างไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะเพื่อนนะ อย่างด้านหน้าก็จะเป็นลิ้นหน้าทรง Novitec นะเป็นคาร์บอนนะเพื่อนนะ สีตัวรถเป็นสีแดง Rosso Corsa นะเพื่อนเป็นสี signature ของ Ferrari เลยทุกคน แล้วก็สติกเกอร์ตรงกลางที่เพื่อนๆเห็นคันนี้จะคาดเป็นเขาเรียกว่าสไตล์ตัว 430 Scuderia นะเพื่อนนะนี่ให้ดู นี่เป็นสติกเกอร์สีเทานะครับ แต่หล่อมากชอบมาก gen เนี้ย คันนี้รู้สึกว่าน่าจะประมาณ 17 ปีนะเพื่อนนะ 17 ปีผมว่ามันก็ยังหล่อแบบหล่อตลอดกาลอ่ะสำหรับ F430 นะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาดูอย่างด้านข้างว่าจะมีของแต่งอะไรบ้างนะครับนี่ลิ้นหน้าก็จะบางๆเข้ารูปเลยนะทรง Novitec นี่ให้ดู นี่ โคตรหล่อเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาขยับล้อเนี่ย ตัวล้อเป็นแม็กสีดำนั้นเพื่อนนะเป็นสี matte black นะครับประมาณนี้แล้วก็เบรกคันนี้จะได้พิเศษตรงที่เบรกเป็นเซรามิกให้เพื่อนเพราะว่าบางคันอ่ะผมเคยถ่ายก็ไม่ใช่เซรามิกนั้นเพื่อนนะเป็นจานเหล็กปกตินะนี้เป็นจานเซรามิกเลยคาลิปเปอร์เป็นสีแดงโห match กับตัวรถมากเลยนะเพื่อนนะรถแดงเบรกแดงล้อดำโคตรหล่อแต่บอกก่อนนิดนึงว่าตัว F430 นะเขาจะไม่มีออปชันที่เป็น lifting นั้นเพื่อนนะเวลาใครขับพวก F430 นะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพื่อนเพราะว่าอ่ะให้ดูช่วงล่างนิดนึงเนี่ย ทรงรถมันก็จะดูเตี้ยๆนะเนี่ยเห็นไหม คือหน้ามันจะยาวนะสำหรับ F430 นะเวลาขับอะไรก็อาจจะต้องแบบนะ ต้องคนขับรถเก่งจริงๆอ่ะเพราะว่ามันจะต้องเลื้อยอะไรเพราะว่า 430 อ่ะช่วงนั้นเขายังไม่มี lifting ให้กด config นั้นเพื่อนนะประมาณนี้อ่ะแล้วก็อย่างด้านข้างก็จะมีชิลโลโก้ Ferrari นะเฉพาะชิลเนี้ย ประมาณ120,000เพื่อนราคาถือว่าตึงมากแล้วก็นี่สเกิร์ตข้างก็จะเป็นของแต่งของ Novitec นะครับทุกคนตรงนี้1ชิ้นก็เล็กๆเข้ารูปนั้นเพื่อนนะอันนี้เป็นล้อด้านหลังนะครับนี่ ล้อหน้า19หลัง20นะเพื่อน ให้มาดูอย่างช่วงด้านท้าย ก็สไตล์ F430 นั้นเพื่อนนะถ้าเกิดเป็น 430 Scuderia เขาจะเป็นท่อที่แบบยกขึ้นมานั้นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น 430 นะท่อเขาจะอยู่ซ้ายขวา4ท่อแบบนี้นี่ ไฟท้ายผมก็ไม่ค่อยเจอนะ F430 ที่เป็นไฟท้าย Novitec สีดำเนี่ย มันก็จะดูแบบโคตรคุมโทนเพื่อนรถแดงไฟดำนั้นเพื่อนดูดิ ประมาณนี้ diffuser ทุกอย่างเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนนะก็ Novitec นะครับนี่ตรงนี้ ที่ต่อเพิ่มออกมานี่ คันนี้มีทำท่อด้วยนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ V8 NA 490 แรงม้าเพื่อนเป็นไง ห้องเครื่องนี้แบบเอี่ยมเลยนะเพื่อนนะให้ดู รถ17 ปีครับทุกคนดูห้องเครื่องโห เนียบมากนี่อันนี้จะเป็นชุดท่อของ Novitec นั้นเพื่อนนะ นี่รับประกันความลั่นเลยเพื่อน โหดมากคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูสเปคภายในเพิ่มนิดนึง อึ๊บ ชอบมากเลยอะโคตรหล่อเลย ตรง scuff ตรงนี้ยังเป็นเดิมเฟอร์รี่นะเพื่อนนะคันก่อนที่ผมเคยรีวิวคันเหลืองใช่ปะจะเป็นคาร์บอนเนาะแต่ว่านี้จะเป็นอลูเพื่อน ก็จะคลาสสิกนิดนึงนะเพื่อนนะก็เป็นเฟอร์รารี่เลย อันนี้เป็นแผงประตูครับนะครับดำ stitching แดงเพื่อนเนี่ย ภายในเป็นพรมสีแดงนะทุกคน สวยมาก แล้วก็พวงมาลัยนั้นเพื่อนนะ ประมาณนี้ เรือนไมล์นี่ให้ดูเรือนไมล์ เป็นสีเหลืองนั้นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกรุ่นใหม่ๆอ่ะมันก็สามารถจิ้ม config ได้นะไม่ว่าจะเป็นแดงก็ได้เหลืองก็ได้ขาวก็ได้นั้นเพื่อนนะแต่วันนี้เป็นสีเหลืองเลย โคตรหล่อเพื่อนนะ แล้วก็จะเป็นเบาะนะครับทุกคน ได้แดงนั้นเพื่อนนะเป็นเบาะหนังทั้งตัวเลยยังไม่ใช่เบาะ racing นั้นเพื่อน ประมาณนี้ เกียร์เป็น F1 นะเกียร์ F1 มานี้แล้วก็ภายในก็จะมีของที่เป็นคาร์บอนเพิ่มเนี่ยตรงนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น option เพิ่มนะรู้สึกว่าน่าจะจิ้มมาจากศูนย์เลยเพื่อนเฟอร์รี่เพราะว่าฝั่งด้านซ้ายเขาอ่ะเขาจะเป็นอาจจะเป็นแผ่นเพจเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวพามาดูแผ่นเพจ ปุ๊บมาดูนี่ จะเป็นตรงนี้ F1 World Champion นั้นเพื่อนนะนี่เป็น option นั้นเพื่อนนะที่จะต้องจิ้มเพิ่มให้ภายในเป็นคาร์บอนเนี่ยกรอบแอร์ตรง เนี้ยต่างๆก็คือจะเป็นคาร์บอนหมดเลย โคตรหล่อเพื่อนนะเบาะไฟฟ้าด้วยอ่ะ ดูดิเมื่อ17 ปีอ่ะ สวยจัดเลยเพื่อนนะ เดี๋ยวมาพูดถึงราคานิดนึงเนาะ อย่างราคา F430 คันนี้นะที่เป็น Novitec รอบคันเลยก็อยู่ที่ 9.9 เพื่อนนะราคาก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ถึง10 ล้านนั้นเพื่อนนะเอาง่ายๆถ้าเกิดใครที่บอกว่ามาจากช่องผม Ball VCK มีส่วนลดเพิ่มแน่นอนนั้นเพื่อนนะกับเจ้า Ferrari F430 คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่ประมาณ 20,000 นะเพื่อนก็ถือว่าน้อยนะรถ17 ปีก็ตีไปอ่ะ ประมาณปีละพันกว่าโลเพื่อนนะถือว่าแบบแทบจะไม่ได้วิ่งเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้รถที่แบบเป็นตำนานแบบนี้ก็สามารถมาได้นะที่ Paradise Showroom นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากจะชมซุปเปอร์คาร์ยี่ห้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.